สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมเนาะ คลิปนี้นะคะ มาแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญค่ะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เก้าหางอันตรายนะคะ งวดนี้จะได้รู้พร้อมกันแล้วในคลิปนี้เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนเนาะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กันก่อน เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามยังบ่กดกระดิ่ง ฝากกดไว้นำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือนั่นเองค่ะอ่ะ หลายท่านหลายคนกันรอคอยกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ ในส่วนแนวทางของพ่อเมืองกาญกะก่อนอื่นกะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่านำเสนอช้าแน่นะคะ ในงวดหลังๆมานี่เนาะแต่ว่าเซียนส่องบ่ได้ลืมนะคะ คือยากแห้งคุณพ่อคุณแม่นะคะเมื่อนี้พอมีเวลานะคะ ก็เลยจิฟ้าวมาเฮ็ดแนวทางต่างๆนะคะ ที่เซียนเพิ่นได้ส่งมาแล้วแน่นะคะ และก็แนวทางหลายแนวทางที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะว่าเลขออกไปแล้วนะคะสี่หามือแล้วสันดิเออเลขออกแต่วันที่สิบหกนะคะมื้อนี้เซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะกับผ่านมาหามือแล้วเนาะก็ถือว่าล่าช้าอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะเว้าถึงพ่อเมืองกาญนะคะ ก่อนสิเบิ่งงวดใหม่เนาะ มาดูกันก่อนสินะคะ ว่างวดที่ผ่านมา พ่อให้ตัวไหนเอาอยู่ไหมนะคะทำไม เอฟ ซี ถึงรอคอยกันเยอะเหลือเกินนะคะนี่ อันนี้งวดเก่าเด้อจ้าเลขดับพ่อเมืองกาญล่าสุดนี่ละสิบหกตุลาที่ผ่านมาสี่หามือที่ผ่านมานี่อ่าพ่อให้มาแปดศูนย์ เก้าสาม ศูนย์หก หนึ่งเก้า สองสอง สามห้า สี่แปด ห้าหนึ่ง หกสี่ว่าสั่นอ่าผลปรากฏว่าเลขล่างออกไปที่หกหนึ่งว่าสั่นอ้าวเก่าหางนี่มีหกหนึ่งบ่บ่มีก็แสดงว่าของพ่อเมืองกาญนะคะเอาอยู่อีกแล้วค่ะ ปีนี้ทั้งปียังบ่ผ่านแม้แต่งวดเดียวคุณพ่อคุณแม่นี่ละเป็นหยังที่เอ่อคอมเมนต์หลายๆคลิปคือมีแต่รอคอยพ่อเมืองกาญเนอะเอามาให้เบิ่งแน่เออมานำเสนอแน่นะคะแล้วแนวทางพ่อเมืองกาญเนี่ยดับโตตรงล่างเนาะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนบอกว่าที่โอดโอยที่อยากให้นำเสนอไวๆสิไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ก็บ่กล้าหยิบอยู่เดี๋ยวอ่าที่อยู่นี่เซียนส่องว่าสั่นโอ้ยถาของพ่อเมืองกาญว่าสั่นสิได้เอามาเบิ่งเอามาเปรียบเทียบว่าสั่นเด้ถ้ามันมีโตสิไปหยิบไปจับสิได้ฟ้าวตัดออกซั่นดิประหยัดต้นทุนลดงบประมาณว่าสั่นอ้าวกะเนาะนี่ละของดีเฮากะรอคอยแน่จักหน่อย <laughs> ขอโทษเจ้าของดิเออลีลาไปสดิเพื่อเป็นการเสียเวลาเวลานะคะมาเบิงงวดใหม่เลยดีกว่าเนาะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะคะเพ้อแป๊บเดียวเนาะคุณพ่อคุณแม่ห่วมสีสิ้นปีอีกแล้วโอ้ยตั้งใจสิลดหุ่นตั้งแต่หลังกินปีใหม่แล้วพุ่นดิเออหลังกินปีใหม่แล้วว่าสิตั้งใจลดหุ่นลดไปลดมาเองได้สิสิ้นปีแล้วขึ้นมาหาโลบ่ดิ <laughs> หกอังทางเทไม่ผู้ใดเป็นก็เซียนส่องเนี่ยบ่โอ้ยเนาะอืมเว้านัวหัวม่วนสวัสดี อย่าซีเรียสเด้อคุณพ่อคุณแม่ฮู้อยู่ดอกว่าฟ้าวอยากเบิ่งตัวเลขแต่ว่าหนูก็เว้ามาโดนแล้วเวลาก็ยังบ่ทันได้ได้อยู่ก็เลยหาแนวเว้าให้ เอฟ ซี ได้พอคลายเครียดพอหัวเราะไปนำกันจั่นดอกว่า มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดว่าซั่น เอฟ ซี ว่า เลขดับ ตรงล่าง พ่อ เมืองกาญ ประจำงวดวันที่ หนึ่งพย หกแปดนะคะ เดี๋ยวฉันส่องขอเบิงแป๊บหนึ่งนะคะเตรียมสมุดปากกามาได้เลยนะคะใครที่อยากจะจดจดตามได้เลยเดี๋ยวหนูขอเขียนตัวเลขแล้วก็อ่านให้ฟังก่อนนะคะใครสะดวกแคปนะคะเดี๋ยวหนูจะยกกระดาษให้แคปอีกที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ตัวแรกค่ะเก้าหางอันตรายในงวดนี้นะคะ เจ็ดสี่ค่ะ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้า ตัวสุดท้าย ห้าแปดค่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ็ดสี่ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้า ห้าแปดค่ะ เก้าหางอันตรายดับตัวตรงล่างอย่างเดียวนะคะบ่เกี่ยวกับโตกลับและก็บ่เกี่ยวกับเลขบนเนาะ เอามากระจัดคัดกระพานเห็นประโยชน์ก็เอาไปซอยลดต้นทุนค่ะถ้าบ่มักเลขดับก็บ่เป็นหยังนะคะเบิ่งไปก่อนแล้วค่อยไปทาเอาเลขเด่นก็ได้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางเลขเด่นให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันอยู่คือกันเนาะอ่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะจัดมาให้แล้วแนวทางช่วยลดต้นทุนล่างอย่างเดียวของพ่อเมืองกาญงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์สามหนึ่งหกสองเก้า สามสองสี่ห้าห้าแปด ดับตัวตรงล่างอย่างเดียวค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ อ่าหลังจากจบคลิปนี้นะคะกสีตามให้เนาะในส่วนแนวทางเลขวิ่งแม่นๆนะคะ น่าจะยังบ่ทันได้ส่งมาให้หรือว่าหนูยังบ่ทันได้อ่านไลน์ก็บ่จักค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจ้าเพิ่นยังบ่ส่งเดี๋ยวหนูสิทักบอกเพิ่นให้นะคะปกติแล้วเพิ่นสิส่งมาหลังเลขออกปุ๊บเพิ่นส่งมาทันทีนะคะกะสิมีเลขดับพอร้อยเอ็ดพร้อมนะคะติดตามกันได้นะคะแล้วก็มีอ่าชุดล่างของปูซุมเงียบก็ส่งมาแล้วนะคะก็น่าสนใจคือกันของปูซุมเงียบก็ฝากติดตามเนาะแล้วก็มีของอาจารย์วีระนะคะสิบล่างอาจารย์วีระนะคะก็มาแล้วนะคะส่งมามื้อเช้านี้เดี๋ยวสิรีบเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะคะและก็ก่อนสิปิดคลิปนี้ก็ขอฝากกันแน่นะคะถึงสิยุ่งสิยากปานใดกะย่างขายครีมอยู่คือเก่าค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะผู้ใดที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำนะคะกำลังมองหาครีมดีๆไปซอยให้เจ้าของผู้จบผู้งามหน้าขาวขึ้นนะคะไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหน้าดำหน้าแลเนาะเข้าเทศกาลสิเอาบุญแล้วนะคะเฮาต้องสวยงามตัวคุณพ่อคุณแม่ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกเออยามงามเฮาก็ต้องงามตัวบัดนี้ครีมหน้าสวยหน้าใสนะคะเป็นฝ้าเป็นกระนะคะซอยได้ดีเลยตัวนี้นะคะสองกระปุกห้าห้าศูนย์ส่งฟรีนะคะถ้าใครอยากเห็นผลไวใช้เยอะๆเลยนะคะก็คือท่าหนาๆเนี่ยออกไปเซตซีกระปุกนี้ค่ะใส่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะบอกเลยว่ามีผลลัพธ์ให้เห็นชัดเจนเลยสี่กระปุกนี้เนาะสี่กระปุก หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะตอนนี้มีพร้อมส่งให้ทุกท่านเลยส่งของทุกวันนะคะคุณพ่อคุณแม่คะครีมกันแดดผสมรองพื้นกะมีคือกันนะคะกันแดดผสมรองพื้น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะกระปุกละสองร้อยบาทตัวนี้กันแดดได้พร้อมแดดแห้งๆแบบนี้กันแดดได้แถมถ้าปุ๊บนะคะเฮ็ดให้หน้าเฮาสว่างขึ้นเพราะว่าเขาผสมรองพื้นบางๆมาให้ ทำให้หน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับหลังทาทันทีนะคะ กระปุกละสองร้อยนะคะสองกระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่แนะนำแน่นะคะก็คือตัวเซรั่มนะคะคุณพ่อคุณแม่คะใครที่อยากเห็นผลไวเป็นพิเศษนะคะเอาเซรั่มนะคะไปใส่คู่กับครีมนะคะจะเห็นผลไวยิ่งขึ้นนะคะปกติครีมนี่เนาะสองกระปุกถึงสี่กระปุกเห็นผลลัพธ์นะคะแต่ถ้าเอาตัวเซรั่มไปใส่คู่กันมันจะเห็นผลลัพธ์ไวยิ่งขึ้นอ่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ครีมเห็นผลไวยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตัวหลักที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก็คือ ช่วยให้หน้าเต่งตึงนะคะหน้า อ่าริ้วรอยเนี่ยที่เคยแบบเห็นชัดจังสีท่าตัวนี้เข้าไปนะคะมันสิซอยให้หน้าเฮาตึงแล้วก็อ่า เขาเรียกว่ารอยอ่ะมันตื้นขึ้นนะคะเฮ็ดให้หน้าเฮากระชับขึ้นนะคะเบิ่งเด็กลงนะคะขวดนี้กับขวดละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะมีพร้อมส่งน่าจะเหลืออยู่ประมาณสามขวดนะคะใครสนใจสินค้าตัวไหนติดต่อมาหาเซียนส่องได้ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะจะโทรมาก็ได้นะคะหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ดีนะคะเบอร์นี้เบอร์เดียวค้นหามาได้เลยไลน์จะขึ้นชื่อมาว่าบุญนำโชคสามสิบ่แม่นรูปเซียนซองนะคะจะเป็นรูปบุญนำโชคคือจังรูปโปรไฟล์ของอ่า YouTube นี่ล่ะใส่เสื้อสีขาวนั่งเบิดเจอเบิดเจออยู่จังซี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ทักมาได้เลยนะคะแอดเพื่อนแล้วก็อย่าลืมทิ้งข้อความว่าสนใจครีมเนาะหนูจะได้เข้าไปตอบเข้าไปส่งรายละเอียดได้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะในส่วนแนวทางเลขวิ่งแม่นๆค่ะขอบคุณค่ะ